อ้าว สวัสดีครับ ญาติมิตรแฟนคลับ FC ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวเอกก็สิพามาแซ่บคือเก่าแล้วครับ ข้าวเที่ยง เมนูป่นปลาทู ตำถั่ว นี่ที่เด็ด ปลาจ่อมกับพริกขี้หนูครับ มื้อนี้ผักลวกครับ มื้อนี้แซ่บๆ เหมือนกันครับ แกงขี้เหล็ก โอ้ หลายอย่าง ล้นหน้ากล้องครับ อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างครับ มาลงมือแซ่บกันเลย พักเที่ยงครับ มื้อนี้ข้าวเที่ยง มา ก่อนอื่นก็ใส่ปลาจ่อมให้ละก่อน เอาพริกขี้หนูมาพอดี พริกขี้หนูจากสวนเขาเจ้า มาขายหน้าโรงงาน แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ปลาจ่อมกุ้ง เหนียวฮ้อน ป่นปลาทู จ้ำโปแนบ ผักทั้งจองลวก โอ้ย หวาน อาหารพื้นบ้านเนาะครับพี่น้อง ยอดชะอม ปลอดสารพิษ ครับ บ่ต้องหรูหราหลายมากมายครับ น้ำพริกผักลวกนี่ก็แซ่บแล้ว ปลาจ่อม แซ่บพี่น้องเอ้ย ตำถั่ว ครับ